สวัสดีครับ พบกับช่อง Bang Cafe ครับ ผมบางนานนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูโกโก้ร้อนนะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ มีส่วนประกอบไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ประกอบไปด้วย โกโก้ ผงโกโก้ 2 ช้อนชานะครับ น้ำร้อน 2 ออนซ์ครึ่ง นมข้นหวาน 1 ออนซ์ นมสด 1 ออนซ์นะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ตักผงโกโก้นะครับ 2 ช้อนชานะครับ ลงในแก้วชงนะครับ ตามด้วยน้ำร้อนนะครับ 2 ออนซ์ครึ่งนะครับ คนส่วนประกอบส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายนะครับ ตามด้วยนมข้นหวานนะครับ 1 ออนซ์นะครับ คนต่อจนนมข้นหวานละลายนะครับ เติมนมสด 1 ออนซ์นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เราจะได้เมนูโกโก้ร้อนนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สีเข้มข้นมากเลยนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงทำตามกันได้นะครับ ขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันเมนูหน้าครับ สวัสดีครับ